นักเรียนชั้นป.5 ทั่วประเทศเลยนะครับนะ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมนั่นก็คือ listen นะครับให้ฟังนะครับ point ให้ชี้ and repeat ให้อ่านตามหรือให้กระทำซ้ำนะครับผมนั่นก็คือคำว่า bath bath ในที่นี้เป็นรูปอย่างนี้มาเป็นคำนามนะครับแปลว่าอ่างอาบน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าอาบน้ำนะครับ tap นะครับแปลว่าก๊อกน้ำครับผม electricity นะครับแปลว่ากระแสไฟฟ้า switch off นะครับนะเป็นคำกริยานะครับแปลว่าปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ไม่ทราบว่าเขียนอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะขออภัยด้วยนะครับถ้าเขียนผิด unplug นะครับแปลว่าไม่ได้แปลว่า ไม่เสียบปลั๊กนะครับนะแต่แปลว่าถอดปลั๊กนะครับนะ un แปลว่าไม่นะครับนะ unplug ไม่ได้แปลว่าไม่เสียบปลั๊กแต่ให้แปลว่าถอดปลั๊กออกนะครับนะ plant นะครับเป็นคำกริยาในที่นี้แปลว่าปลูกต้นไม้นะครับแต่ถ้าเป็นคำนามแปลว่าต้นไม้ครับผมแปลว่าพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ cut down นะครับผมแปลว่าโค่นต้นไม้นะครับนะ ถ้า cut เฉยๆแปลว่าโค่นแปลว่าตัดเหมือนกันแต่ว่าถ้า cut down นี่แปลว่าโค่นนะครับโค่นต้นไม้ เขาเรียกคำกริยาแบบนี้ว่า phrasal verb นะครับนักเรียน คำกริยา cut เป็นคำกริยาแล้วตามมาด้วยคำบุพบทนะครับนะ เขาเรียกคำอย่างนี้ว่า phrasal verb phrasal verb เป็นภาษาไทยแปลว่ากริยาวลีนะครับก็คือคำกริยาที่ตามด้วยคำบุพบทไม่ว่าจะเป็น สองคำศัพท์หรือสามคำศัพท์ก็ได้เช่น look after นะครับ look forward to นะครับนะ put down put on turn off turn on อะไรประมาณนี้นะครับนะเขาเรียกว่ากริยาวลี dirty นะครับนะเป็นคำคุณศัพท์นะครับแปลว่าสกปรก clean นะครับเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าสะอาด มาดูข้อที่2ครับเขาบอกว่า read จงอ่านนะครับ listen จงฟัง and match แล้วก็จับคู่ เหมือนเดิมนะครับมีคำว่าฟังอาจจะมีคลิปเสียงแต่คุณครูไม่นำคลิปเสียงมาให้ในกรณีที่ไม่จำเป็นต้องเอาคลิปเสียงมาเปิดนะครับ ก็เลยแปลให้สดๆเลยนะครับผมอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนั่นก็คือข้อที่1ก็บอกว่า clean your teeth แปลตามคำศัพท์แปลว่าให้ทำความสะอาดฟันของคุณนะครับ teeth แปลว่าฟันเป็นคำพหูพจน์โดยไม่ได้เติม s นะครับนะถ้า tooth เป็นเอกพจน์แปลว่าฟันซี่เดียว ทำความสะอาดฟันยัวของคุณนะครับ but ปกติแปลว่าแต่ว่านะครับ แต่ในที่นี้คุณครูให้แปลว่าและไปเลยนะครับนะ และ turn off แปลว่าปิดนะครับ เป็น phrasal verb เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ ให้ปิด the tap นะครับ ก็คือปิดก๊อกน้ำนะครับ ก็แปลว่าในขณะที่คุณกำลังแปรงฟันนั้น ให้ปิดก๊อกน้ำด้วยนะครับ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ ข้อที่2 have a shower นะครับ have a shower แปลว่าอาบน้ำด้วยฝักบัวนะครับนะ Don't have a bath don't have a bath ไม่ได้แปลว่าอย่าอาบน้ำนะครับผม แต่แปลว่า อย่าอาบน้ำด้วยการอาบลงในอ่างนะครับนะเมื่อกี้ bath แปลว่าอ่างอาบน้ำคือถ้าอาบน้ำลงในอ่างต้องเปิดน้ำหลายหลายสิบลิตรนะครับนะลงในอ่างถ้าอ่างใหญ่ด้วยก็เป็นร้อยร้อยลิตร เปลืองน้ำนะครับ ให้อาบด้วยฝักบัวนั่นเองความหมาย ข้อที่3ครับ recycle paper นะครับ ก็คือนำกระดาษมาผ่านกระบวนการ recycle นะครับ ข้อที่ 4 unplug the TV หมายถึงว่าดูทีวีเสร็จให้ถอดปลั๊กออกนะครับ ความหมาย ไม่ได้หมายความว่าอย่าเสียบปลั๊กทีวีนะครับนะ แต่ให้แปลว่าถอดปลั๊กทีวีออกด้วย หลังจากดูเสร็จ ข้อที่ 5 switch off the light นะครับ ก็คือให้ปิดสวิตช์ไฟนะครับ ดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดซะนะครับ Don't cut down trees นะครับ เป็นคำห้ามนะครับนะแปลว่าอย่าโค่นไม้นั่นเองนะครับ อย่าโค่นต้นไม้ นี่คือคำแปลด้านขวามือนะครับ ดังนั้นหัวข้อที่1นะครับทำความสะอาดฟันหรือแปรงฟันก็จะมาคู่กับภาพนี้นะครับ แล้วอย่าเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้นะครับ ข้อที่2นะครับ ผมให้อาบน้ำด้วยการใช้ฝักบัวนะครับ อย่าใช้อ่างอาบน้ำก็คู่กับภาพนี้นะครับ ข้อที่ 3 ให้นำกระดาษมารีไซเคิลนะครับ เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายรีไซเคิลนั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ผมให้ถอดปลั๊กทีวีนะครับ หลังจากที่ดูจบนะครับ และข้อที่ 5 นะครับ ให้ปิดสวิตช์ไฟนะครับ และข้อที่ 6 นะครับ อย่าโค่นต้นไม้นะครับ โอเคนะครับ จบหน้าที่ 64
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.